สาเหตุที่ครูมักจะแนะนำว่าถ้าสามีเขาหมดรักเราแล้ว เขาหมดใจแล้ว เขาไปมีคนอื่น ไปมีเมียน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ เราไม่ควรจะไปรั้งเขาไว้ ดึงขาเขาไว้ ยื้อเขาไว้ ให้เขาอยู่กับเราถ้าใจเขาไม่ได้อยู่ นะ ถ้าใจเขาอยู่กับผู้หญิงคนใหม่กำลังเห่อกำลังคลั่งคลั่งรักหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราต้อง ปล่อยเขาไป น้ำเชี่ยวอย่าเพิ่งเอาเรือไปขวาง ปล่อยเขาไป ให้เขาไปอยู่กับสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาเชื่อว่าเขารักนะคะ ให้เขาไปอยู่ในที่ที่เขาชอบ หรือที่เรียกว่าให้ไปที่ชอบที่ชอบ เหมือนประชดเลยนะ แต่จริงๆครูจะบอกว่า ชีวิตอะ บางคนผู้ชายบางคนนะ มันจะมีเขาเรียกครั้งหนึ่งในชีวิตที่เขาหลงผิด แต่ถ้าทำอย่างนี้มาตลอดมีเมียน้อยมาเรื่อยๆ เจ้าชู้มาตลอด อันนั้นครูไม่นับ อันนั้นคือเป็นสันดานละนะ อันนี้ครูพูดถึงเคสที่แบบว่าเป็นเคสที่แบบไม่เคยเป็นแล้วเป็นเนี่ยนะคะ บางทีเนี่ยมันเป็นการ midlife crisis เป็นวิกฤตวัยกลางคน หรือว่าเป็นความเผลอความพลั้งหรือความเบื่อนะคะ ที่แบบว่าเขาอยู่กับเรามาเป็น10ปีแล้วเขาเริ่มหมดรักหมดใจกับเราแล้วเขาอยากจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ ซึ่ง เขาเบื่อเราได้เขาก็เบื่อคนใหม่ได้ใช่ไหมเชื่อไหมว่ามีสามีบางคนเนี่ยทิ้งภรรยาออกไปอยู่กับชู้ไปอยู่กับเมียน้อยปี2ปีมั้งแล้วก็คลานกลับมาหาเมียหลวงก็มีเพราะว่าตอนจีบกันตอนแอบคุยกันมันจะหวานแหววมันไม่เหมือนได้ใช้ชีวิตร่วมกันแต่พอเขาไปใช้ชีวิตร่วมกันจริงๆเขาไปเห็นธาตุแท้ของกันและกันเขาไปอยู่กันปั๊บแรกๆก็ไอ้นี่กันดีเพราะยังเห่อไอ้พออยู่กันไปมีปัญหามีอุปสรรคมีอะไรที่แบบว่า สุดท้ายถ้าคนเราอ่ะมันไม่รักกันจริงสักอย่างอ่ะเดี๋ยวก็หมดเงินผู้ชายหมดเงินผู้หญิงก็ไปมีคนอื่นเนี่ยก็คลานกลับมามี สามีบางคนหนีไปอยู่กับเมียน้อย แล้วก็พอโดนเมียน้อยทิ้งอกหักร้องไห้มาให้เมียหลวงปลอบใจก็มีค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ วันนี้เขาทิ้งเราไปวันหน้าอาจจะคลานกลับมาบางคนไม่คลานกลับมาเปล่าคลานกลับมาให้รักษาตัวอีกต่างหากป่วยมาเอาไม่ป่วยไม่กลับพอป่วยปั๊บมีเยอะมากไม่ได้พูดเล่นพอป่วยปั๊บเมียน้อยทิ้งเลยค่ะเมียน้อยจะ เขาเรียกว่าเสพร่วมสุขอย่างเดียวเวลามีสุขมีเงินใช้ไปเที่ยวต่างประเทศบินโน่นด้วยกันพอป่วยปั๊บทิ้งเลยแล้วคลานกลับมาให้เมียหลวงรักษาก็มีอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตเราไม่รู้ไม่มีสิทธิ์รู้ว่าเขาจะคลานกลับมาหรือเปล่าหรืออาจจะไม่กลับก็ได้นี่คือเหตุผลที่หลายคนมาเปิดไพ่กับครูไงเปิดดูบ่อยบางทีบอกบ่อยไปเดี๋ยวมันดวงมันช้ำหมดไม่ต้องดูบ่อยนะคะเอาเป็นว่าเรานะอยู่กับปัจจุบันแต่ทำไมครูถึงแนะนำว่าถ้าใจเขาไม่อยู่กับเราเราอย่าไปรั้งเขาเพราะว่าเขาจะรำคาญเราเปล่าๆเราจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีค่าถ้าเขาไม่ได้มีใจแล้วเราพยายามจะดึงไว้ สิ่งหนึ่งที่เราจะดึงไว้คืออะไรรู้ไหมคะ หน้าที่ค่ะเขาต้องมีหน้าที่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายของลูกสมมุติเรามีลูกด้วยกันใช่ไหม ค่าเทอมค่าเรียกว่าค่าเลี้ยงดูตรงนี้เขาจะต้องรับผิดชอบนะคะ และแต่ตัวเขาไม่จำเป็นต้องอยู่กับเรา ถ้าเขาไม่ได้อยากอยู่ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าอยู่แต่ตัวอยู่แต่กายหยาบแต่ใจไม่ได้อยู่กับเรา เราจะเจ็บ เจ็บมากกว่าเชื่อครู ถ้าใจเขาไปแล้วเราดึงเขาอยู่ เราจะเจ็บ เราเนี่ยเราจะกัดกินอยู่ข้างในนะคะ เราจะรู้สึกแบบคับข้องใจว่าทำไมฮะ อยู่กับฉันแล้วมันทำไม ไม่มีความสุขนะ อยู่อีนางนั่น คือมันไม่ใช่เกี่ยวกับนางนั่นหรอก คือนางนั่นน่ะ เขาเนี่ยเดินตามรอยเราอยู่ นะ เขา ผู้ชายคนเนี้ยที่เขาเดินทิ้งเราไปหานางนั่นน่ะที่ว่าเนี่ยนะคะ เขาเคยรักเรามาก ไม่รักเราจะแต่งงานกับเราทำไม การที่ผู้ชายจะแต่งงานกับใครสักคน โอ้โห จัดงานแต่งก็มาเตรียมงานเขาต้องรักเรามาก หมายถึงในอดีตนะ แล้วตอนนี้ความรักมันหมดไปแล้วนะคะ เขากำลังรักผู้หญิงคนใหม่ มันก็เหมือนตอนที่เขารักเราใหม่ๆ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็เบื่อ แต่ผู้หญิงคนใหม่เนี่ยเขาโชคร้ายกว่าเราอีก เพราะว่าเขาไม่มีทะเบียนสมรส ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย สามีเราเขาเบื่อเราเขาหนีออกไป ถ้า วันดีคืนดีเกิดอะไรขึ้นกับเขา ยังมีมรดกมีอะไรเข้าใจไหม ที่แบบว่าตกมาถึงลูก ใช่ไหม สิ่งที่เราสร้างไว้ร่วมกัน ทีนี้ที่ครู บอกว่าทำไมเขาไม่ควรอยู่กับเรารู้ไหมคะ อย่าอยู่กับคนที่เขาหมดใจแล้วเนี่ย คนที่ไม่รู้สึกแล้วเราจะเจ็บ คนหนึ่งรู้สึกอีกคนหนึ่งไม่รู้สึก คนที่รู้สึกจะเจ็บ ครูจะ เปรียบเทียบเรื่องนี้ค่ะ เหมือนกับเราอยู่กับผู้ป่วย อัลไซเมอร์ค่ะ ครูได้ดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้านะคะ หมายถึงว่าคนลูกเนี่ยเขาดูแลเป็นผู้บริบาลดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์ทำให้เขาเป็นซึมเศร้า เขาเห็นอยู่กับแม่เขา ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ถ้าแม่เขาป่วยเป็นอย่างอื่นนะคะ เป็นโควิด เป็น แข้งขาเดินไม่ดี เขาจะประคองแม่ไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ เขายังมีความสุขใจ เขายังบอนกับแม่เขาอยู่ มีค่ะ บางคนแม่ป่วยเป็นเบาหวาน เรื้อรังเป็นโรคไตต้องฟอกไตทุกๆเท่าไหร่ แต่วันไหนที่ไม่ได้ไปฟอกไตน่ะ ลูกสาวก็พาแม่ไปนั่งร้านโน้นร้านนี้ พาไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ ยังมีความสุขกันนะคะ ยังมีความรู้สึกมีความผูกพัน มีทางใจแม่ลูกนะ มีความรักให้กันและกัน แต่บังเอิญแม่เป็นอัลไซเมอร์ค่ะ ความเจ็บปวดไม่ได้อยู่ที่แม่ แม่ไม่เจ็บ หมายถึงเจ็บปวดทางใจอะ เพราะแม่ จำอะไรไม่ได้แล้ว แม่เขาเหมือนเด็กเลย เหมือนเด็กเลย แต่คนที่จำได้คือคนที่เจ็บ เช่นกันค่ะ ความรักก็เหมือนกัน คนนึงหมดรักไปแล้ว อีกคนยังรักอยู่ ไอ้คนยังรักอยู่อะเจ็บ นะคะ เคสเนี้ยคุณแม่เนี่ย อาการเขาค่อยๆ ตอนแรกก็คือเริ่มสับสน แล้วก็ลืมโน่น ลืมบ้าง ไม่ลืมบ้าง อย่างนี้ใช่ไหม การดำเนินโรคมันจะค่อยๆพัฒนาขึ้นไง คือตอนแรกก็แบบเอ๊ะ เดินมาในครัวจะทำกับข้าว ก็ตั้งกระทะไว้ แต่แบบไม่ได้ใส่อาหาร ไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปแบบไฟคือดีไม่ไฟไหม้บ้านนะ ต้องระวังใครมีคนที่เป็นอัลไซเมอร์ในบ้านต้องระวังนะคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเขาก็จะแบบหลงลืมเรื่องเวลาหลงลืมเกี่ยวกับความเป็นจริง ลูกอายุ50กว่าแล้วนะ เช้าแม่ตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงไก่ขัน เอกเอกเอกอะไรเงี้ยแม่ได้ยินปั๊บแม่ก็วิ่งเข้ามาค่ะมาเขย่าดึงขาลูกค่ะ ดึงขาลูกออกจากผ้านวมแล้วก็บอกว่าตื่นตื่นตื่นจะไปโรงเรียนสายรีบไปโรงเรียนคนอายุ50กว่าไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วนะคะแต่ว่าความตรรกะหรือความคิดเขาอย่างเงี้ยใช่ไหม เขาก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้น ปกติละเขาขายของก่อนนั้นเขาปิดร้านวันอาทิตย์อย่างเงี้ย เขาไม่รู้ว่าเขาปิดวันอาทิตย์วันอาทิตย์เขาก็ทำของจนคนก็บอกว่าเอ้ยวันนี้ก็เริ่มอาการค่อยๆค่อยๆเสื่อมลงเสื่อมลงจนมาวันหนึ่งนะคะ เขาก็ สิ่งที่ลูกสาวร้องไห้ค่ะลูกสาวร้องไห้นะคือลูกสาวกำลังทำงานทำขนมลูกสาวชอบทำขนมอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็ทำแล้วก็แต่งเค้กออกมาสวย แม่ก็นั่งดูอยู่นะคะแล้วแม่ก็พูดแบบนี้ค่ะ โอ้ยเก่งจังเลยเนาะ นะไปเรียนมาจากไหนล่ะ ลูกก็แปลกๆทำไมแม่พูดแปลกแปลกๆมาก แล้วก็ ลองให้ชิมตัดให้ชิมเสร็จเขาก็บอกว่า โอ้เก่งขนาดเนี้ย แม่หนูคงภูมิใจมากนะ คือ มันเจ็บปวดอะนะที่แม่พูดกับลูกว่า แม่หนูคงภูมิใจมากนะ คือตอนนั้นอาการเขาเป็นมากจนเขาไม่รู้ว่า ผู้หญิงที่เขาคุยด้วยคือลูกเขา นึกออกไหม แล้วลูกอะ ลูกสาวอะ ที่ แม่พูดกับเขาโดยไม่รู้ว่าเขาเป็นลูกอะ คุณนึกออกไหม มันเจ็บปวดมากอะเพราะความทรงจำทุกอย่างอะลูกจำได้หมดนะคะคือตอนแรกอะมันมีช่วงหนึ่งที่แม่เขาลืมบ้างจำคล้ายๆแบบช่วงที่ใกล้ๆรอยต่อของโลกอะบางช่วงก็จำได้บางช่วงก็ลืมบางช่วงก็จำได้บางช่วงก็ลืมนะแต่พอมันไปถึงจุดหนึ่งนะคะ มันลืมยาวเลย วันดีคืนดีแม่ก็มา น้าขอหนมหน่อยเรียกลูกว่าน้า แล้วก็ ไม่มีความทรงจำอะไรเหลือเลย นะ เห็นรูปเห็นอะไรก็ ไม่เข้าใจของที่เขาเคยหวงเขาก็ไม่หวงปกติมันมีวิทยุอันนึงมันใช้วิทยุทรานซิสเตอร์สมัยก่อนนะมันเป็นแบบรุ่นเก่าที่แบบเขาไม่ให้ใครแตะ นะของที่ เคยหวงก็ไม่หวง ลูกก็จำไม่ได้ เธอพยายามจะฟื้นความทรงจำอะ พาแม่ไปร้านอาหารที่แม่ชอบ ที่อยู่ริม แม่น้ำนะ บรรยากาศดีที่มันเป็นแพที่แม่เคยบอกว่าแม่ชอบที่นี่ แม่ก็จำไม่ได้ เธอทำทุกทางอะเพื่อให้แม่ จำเธอได้ รักเธอเหมือนเดิม แม่ไม่กลับไปแล้ว คือแม่มาเลเวลที่ไม่กลับไปแล้ว เธอนอนร้องไห้จนเธอเป็นซึมเศร้า แล้วครูก็เข้าใจความเจ็บปวดของเธอมากนะคะ เพราะว่าเป็นครูครูคงร้องไห้เหมือนกัน ที่คนที่รักเรามากๆอยู่มาวันหนึ่งเขาไม่รักเราแล้ว ไม่ใช่เพราะว่าเขาหมดรักเรานะหมายถึงแม่เนี่ยนะไม่ใช่หมดรักคือเขาจำไม่ได้แล้วนะคะ แต่ลูกอะรักอยู่ไง รู้ว่าเนี่ยแม่ฉันน่ะ แม่ นี่หนูนะ แม่ก็มองแบบ หน้าตาดีนะเราอะ สวยเนอะ หนูสวยจังเลย คือแต่เขาไม่รู้ว่าหนูเป็นใครไง นึกภาพออกไหม ไม่ต่างกับการรักข้างเดียว เธอรักแม่ของเธอคนเดียว แล้วความทรงจำทุกอย่างยังอยู่ แต่แม่เธอจำเธอไม่ได้แล้ว แม่เธอก็เปรียบเสมือนว่าไม่มีใจให้เธอแล้ว ตอนที่เธอกอดแม่แม่ก็ทำเบี่ยงๆ อะไรอะหนู คือไม่รู้จัก คุณนึกออกไหม น่ะ ถ้าสามีคุณน่ะ ใจเขาไม่ได้อยู่กับคุณแล้วอะ ก็ไม่ต่างกับแม่ที่เป็นอัลไซเมอร์คนเนี้ย นึกออกไหม สิ่งที่คุณเคยทำกับเขา สิ่งที่คุณเคยทำแล้วเขาหัวเราะ สถานที่ที่คุณไปกับเขาแล้วเขามีความสุข ไม่ เขาไม่มีความสุขแล้ว เขาอยากไปกับเมียน้อย นะ ใจเขาไม่อยู่แล้ว ถ้าเขาตัวเขาอยู่กับคุณน่ะ คุณเจ็บ ยังไงคุณก็เจ็บ คุณจะรู้สึกว่าทำไมคุณจำได้อยู่คนเดียว ทำไมคุณจำความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันได้อยู่คนเดียวแล้วเขาจำไม่ได้ กรณีแม่ที่เป็นอัลไซเมอร์คือเขาจำไม่ได้แต่กรณีสามีคือเขาไม่ใช่เขาจำคุณไม่ได้นะ สามีเขาจำหน้าคุณได้จำชื่อคุณได้เขารู้ว่าคุณชื่ออะไรนามสกุลอะไรแต่เขาจำความรู้สึกที่เขารักคุณไม่ได้ นึกภาพออกไหม เขาจำความรู้สึกว่าที่เขาเคยรักคุณไม่ได้เขาจำไม่ได้เขาจำความรู้สึกที่ว่าตอนนั้นทำไมอยากได้คุณมากจังเลยทำไมตอนนั้นน่ะมาจีบมาโทรหาบ่อยๆเที่ยวไล่เที่ยวคือเขาจำความรู้สึกนั้นไม่ได้แล้วแต่คุณน่ะจำได้อยู่คนเดียว แล้วมันเจ็บไหมล่ะ มันเจ็บไง นี่คือเหตุผลที่เราต้องปล่อยเขาไปเหมือนกับกรณีครูยังเล่าไม่จบแล้วครูก็เล่าเรื่องให้เห็นภาพชัดอย่างคุณแม่ที่เป็นอัลไซเมอร์ตอนหลังเนี่ยการดำเนินโรคของคุณแม่ลดลงค่อยๆเริ่มจำลูกไม่ได้ต่อไปก็จำวิธีการอาบน้ำการใส่เสื้อผ้าไม่ได้จำวิธีเริ่มควบคุมการขับถ่ายไม่ได้แล้วก็เริ่มนอนติดเตียงแล้วก็จากไปในที่สุดครูก็คุยกับเธอเพราะเธอครูดูแลเธออยู่ไงครูก็บอกว่าบางทีอะ ท่านจากไปอะ เธอก็หมดทุกข์หมดโศกแล้ว เพราะว่าจริงๆอะท่านจากไปตั้งนานแล้วล่ะ จากไปตั้งแต่ ตอนที่ท่านไม่รู้จัก เธอแล้ว ท่านไม่รู้ว่าเธอเป็นลูก จิตวิญญาณข้างในอะนะ ท่านเป็นเหมือนเด็กคนหนึ่ง เด็กคนหนึ่งที่ เธอไม่รู้จักท่านละ ท่านไม่ใช่คนเดิมแล้ว ท่านเป็นเด็กที่แบบร้องไห้จะขอกินขนม จะมาขอตังค์ซื้อลูกอมอย่างเงี้ยใช่ไหม ไม่ใช่คุณแม่คนเดิมที่คุณ ไม่ใช่คุณแม่คนเดิมอะที่เคยดูแลคุณที่เคยบอกเตือนคุณสอนคุณทุกอย่างเขาไม่ใช่คนเดิมแล้วนะ คือคุณแม่จากไปตั้งนานแล้ว จากแต่กายหยาบยังอยู่เท่านั้นเองคุณถึงได้เจ็บปวดแล้วตอนนี้คุณแม่ก็เสียไปแล้ว คุณจะได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างเดิมไม่ทุกข์เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ตอนที่คุณแม่อยู่แล้วจำเธอไม่ได้เธอนอนร้องไห้ทุกวันเธอมีความหวังไงว่าสักวันหนึ่งแม่จะตื่นขึ้นมาแล้วก็เรียกชื่อเธอ เพราะว่าอย่างที่บอกโรคนี้มันทรมานคนโรคอัลไซเมอร์จะทรมานคนดูแลไม่ใช่ผู้ป่วยเขามีบางวันที่ตอนที่ช่วงระหว่างรอยต่อนะบางวันแม่ลุกขึ้นมาเรียกชื่อเธอ บางวันก็จำไม่ได้แต่พอไปถึงจุดหนึ่งปั๊บจำไม่ได้ยาวเหมือนกันค่ะสามีเนี่ยเขาไม่ได้จำเขาจำความรู้สึกที่เขารักคุณไม่ได้แล้วเพราะนั้นคนที่เจ็บก็คือคุณนะคะต้องปล่อยเขาไปและถ้าเกิดเขาไปสำนึกได้เขาไปเจอเมียน้อยทิ้งไปเจอความไม่จริงใจไปถูกหลอกถูกอะไรแล้วเขาจะกลับมาหรือไม่เป็นเรื่องที่เราไม่รู้ถึงเขากลับมาเขาอาจจะไม่ได้รักเราเหมือนเดิมแต่เขาอาจจะรักเราเหมือนแบบเป็นคู่ชีวิตเป็น partner อะไรก็ว่าไปนะเอาเป็นว่าไม่ต้องเสียใจให้เขาจากออกไปเอากายหยาบไปด้วยไม่ใช่ให้เขาอยู่กับเราแล้วเขาจำความรู้สึกที่เราเคยมีให้กันไม่ได้เราจะเป็นคนเจ็บนะถ้าเราไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง move on ยังไงแอดไลน์มาจองเวลาครูได้ที่ 0897456111 นะคะ